คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ BLESSING Station สถานีแห่งพระพร คุณผู้ฟังจะได้สัมผัสการไตร่ตรองชีวิตตามพระวรสารที่เรียบง่าย ทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง โดยบาทหลวงชวริตสาสาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าทางพอดแคสต์สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย พระวาจานี้เป็นหลักคำสอนหลักชีวิตหลักคิดหลักปัญญาสามารถฟังได้ทุกวัยทุกศาสนาความเชื่อเพราะถือได้ว่าเป็นแนวทางเกื้อหนุนชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคน ท่านผู้ฟังครับวันนี้พระศาสนจักรเชิญชวนเราให้ฉลองพระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระวรกายอย่างรุ่งโรจน์ต่อหน้าอัครสาวก เราจะได้รับฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้างและจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ การฉลองพระเยซูเจ้าทรงสำแดงพระวรกายอย่างรุ่งโรจน์ต่อหน้าอัครสาวก หรือภาษาอังกฤษว่า The Feast of Transfiguration of Jesus การสำแดงพระวรกายของพระเยซูเจ้านั้นเกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่ เมื่อพระองค์พาอัครสาวกเปโตรยากอบและยอห์นขึ้นไปบนภูเขาสูง เหตุการณ์ครั้งนั้นมีโมเสสและเอลียาปรากฏกายขึ้นมาและเสวนากับพระเยซูเจ้าในเหตุการณ์นี้ได้เผยแสดงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูและสิริมงคลของพระองค์ ซึ่งก็แน่นอนเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่า พระองค์คือบุตรของพระเจ้าซึ่งรับรองให้ครบถ้วนอย่างสมบูรณ์โดยธรรมบัญญัติและประกาศกซึ่งก็มีโมเสสและเอลียาเป็นตัวแทน ท่านผู้ฟังครับคำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้คัดมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวบทที่17ข้อ1ถึง9ซึ่งเป็นการบันทึกเหตุการณ์การสำแดงองค์ของพระเยซูเจ้าพร้อมกับการปรากฏตัวของโมเสสและเอลียาต่อหน้าอัครสาวกเปโตรยากอบและยอห์น ซึ่งได้สอนพวกเราว่า 1. พระเยซูเจ้านั้นได้ทำให้ธรรมบัญญัติและประกาศกในพันธสัญญาเดิมสำเร็จไป พร้อมๆกับการไถ่กู้ของพระเจ้าก็สำเร็จไปเช่นเดียวกัน 2. เหตุการณ์นี้เป็นการเผยแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ในอาณาจักรของพระเจ้านำความหวังและการกลับคืนพระชนมชีพผ่านทางความเชื่อของเราในองค์พระเยซูเจ้า และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า พวกเราทุกคนนั้นต่างก็มีส่วนในพระสิริมงคลของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน 3. การสำแดงพระวรกายของพระเยซูเจ้านั้น กระตุ้นเตือนพวกเราให้ตระหนักถึงความสำคัญของการฟังเสียงของพระเจ้าในชีวิตประจำวัน ดังในพระคัมภีร์ที่มีเสียงดังจากเมฆว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเรา เราพึงพอใจยิ่งนัก จงฟังท่านเถิด ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ในแต่ละวันให้เราได้รู้จักฟังเสียง ไตร่ตรองคำสอนของพระเยซูเจ้าและแบบอย่างของพระองค์ เสมือนหนึ่ง เรากำลังสำแดงตัวของเราต่อคนในครอบครัว ในที่ทำงาน ในสังคม หรือผู้อื่นที่พบเห็น เช่น การสำแดงการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความรักต่อตนเองและผู้อื่นอย่างถูกต้องเหมาะสม และเป็นความรักอย่างบริสุทธิ์และจริงใจ การให้อภัยแก่ผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่เบียดเบียนให้ร้ายแก่เรา การมีความฉลาดรอบรู้ในการใช้ชีวิต รู้เท่าทันโลกปัจจุบัน การเป็นผู้ให้ การเป็นผู้อุทิศตนเสียสละ แบ่งปัน มีจิตเมตตา มุ่งทำความดีหลีกหนีความชั่วเป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ สภาพชีวิตของพวกเราวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อพิจารณาแล้วพบว่า หลายคนสำแดงตนเองเป็นครูจำแลง คือชอบเที่ยวสั่งสอนคนอื่น แนะนำคนอื่นไปทั่ว ตำหนิติเตียนผู้อื่น แต่ไม่ค่อยสอนตัวเอง หรือหลายคนสำแดงตนเองเป็นผู้พิพากษาจำแลง คือชอบจับผิด ให้ร้าย กล่าวโทษ พิพากษาลงโทษผู้อื่นจนเคยชิน โดยไม่เคยดูตัวเอง หรือหลายคนก็สำแดงตนเป็นนักการเมือง คือชอบขายฝัน เพ้อเจ้อ วาดชีวิตในอากาศ ไหลไปมาไม่อยู่กับร่องกับรอย ขอเพียงสนองผลประโยชน์ของตัวเอง หาความจริงใจไม่มี ดีแต่พูดไปวันๆ ท่านผู้ฟังครับ แล้วเราจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง สัปดาห์นี้ขอเสนอ2ข้อ ข้อแรก จงถามตัวเองในแต่ละวันว่า เราได้สำแดงตนเองต่อคนในครอบครัว ต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อทุกคนที่ได้พบเห็นอย่างไรบ้าง เหมาะสมกับคำสอนของพระเยซูเจ้า หรือพระพุทธเจ้ามากน้อยเพียงไร 2. จงไตร่ตรอง ฟังเสียงพระเจ้า เสียงคำสอนของพระพุทธองค์ทุกๆวัน โดยยึดหลักว่า มองคุณค่าของตัวเอง และให้เห็นคุณค่าของผู้อื่นด้วย นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ